ข้อที่ 9 ธนาคารแห่งหนึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี 1. ถ้าฝากเงิน 50,000 บาท โดยไม่มีการถอนเงิน จงหาจำนวนเงินฝากในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่ 10 และดอกเบี้ยทั้งหมดที่ได้รับ 2. ถ้าต้องการให้มีเงินในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่ 15 เป็นจำนวนเงิน 150,000 บาท จะต้องฝากเงินต้นไว้อย่างน้อยเท่าใด ข้อที่ 1 นะคะ ในที่นี้ P เท่ากับ 50,000 N เท่ากับ 10 และ R เท่ากับ 0.75 ส่วน 100 ก็จะเท่ากับ 0.0075 จากทฤษฎี บท 7 จะมีจำนวนเงินฝากเมื่อสิ้นปีที่ 10 คือ 50,000 คูณกับ 1 บวก 0.0075 ทั้งหมดยกกำลัง 10 ก็จะเท่ากับ 50,000 คูณกับ 1.0075 ทั้งหมดยกกำลัง 10 ก็จะประมาณ 53,879.13 บาท ดังนั้น ถ้าฝากเงิน 50,000 บาท โดยไม่มีการถอนเงิน เมื่อสิ้นปีที่ 10 จะมีเงินฝากประมาณ 53,879.13 บาท และได้รับดอกเบี้ยทั้งหมดประมาณ 53,879.13 ลบ 50,000 เท่ากับ 3,879.13 บาท ต่อไปข้อ 2 นะคะ ในที่นี้เราจะได้ n เท่ากับ 15 r เท่ากับ ตรงนี้นะคะ 0.75 ส่วนด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 0.0075 และเงินรวมในบัญชี เมื่อสิ้นปีที่ 15 เท่ากับ 150,000 บาท จากทฤษฎีบท 7 จะได้ P คูณกับ 1 บวก 0.0075 ทั้งหมดยกกำลัง 15 เท่ากับ 150,000 P ก็จะเท่ากับ 150,000 ส่วนด้วย 1.0075 ทั้งหมดยกกำลัง 15 ก็จะเท่ากับ 150,000 คูณกับ 1.0075 ทั้งหมดยกกำลัง 15 ก็จะประมาณ 134,095.88 ดังนั้น ถ้าต้องการให้มีเงินในบัญชี เมื่อสิ้นปีที่ 15 เป็นจำนวนเงิน 150,000 บาท แล้วต้องฝากเงินอย่างน้อยประมาณ 134,096 บาท